สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ทางร้านพันภูพูนทรัพย์เรามีรถมานำเสนอ1คันนะครับเป็น L 2000 นะครับ คูโบต้า L 2000 เครื่องยนต์3สูบนะครับ20แรงนะครับตัวนี้2เพลานะครับ เพลาหน้าจะเป็นเพลาข้างนะครับตัวนี้ สภาพก็สมบูรณ์ดีนะครับ มาพร้อมหางหลังครับ 5/22 นะครับตัวนี้ นะครับ เฟืองท้ายอะไรสวยครับเฟืองท้ายไม่หอนไม่อะไรนะครับวิ่ง ฐานก็สวยครับ สภาพก็พร้อมใช้ครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูนะครับ อ่ะก้าวสตาร์ท